ครับสวัสดีครับ เด้อครับเด้อผมสิพาไปถ้ำพระเด้อ ครับ เดินทางต่อครับ พาไปต่อ ถ้ำพระ ต่อจากถ้ำภูผาแอกนะครับเด้ออันนี้นี่ถ้ำถ้ำผาแอกนะครับเนี่ยถ้ำผาแอกที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ครับ และตอนนี้ผมสิพา ท่านผู้ชมไปเบิ่ง ถ้ำพระครับถ้ำพระครับ ฝากติดตามเนี่ยเด้อครับเด้อครับถ้าผู้ใดอยากรู้ เกี่ยวกับเรื่องของบ้านกกอกครับ ส่งข้อความมาหรือคอมเมนต์มาถามได้ครับว่าโอเคอยากรู้เรื่องหนังเรื่องหนัง ที่มันบอกเกี่ยวกับ ไอ้ คดีหรือเกี่ยวกับอันข้อมูลทางเจ้าหน้าที่เพิ่นอันนั้นบ่เกี่ยวกับผมครับเพราะผมบ่สามารถรับรู้ได้อีหลีครับตัวนั้น โอเคครับนี่ก็คือเป็นเป็นโรงครัวนะครับเนี่ยมองเฮ็ด กับข้าวกับน้ำครับ สารครับ โรงครัว สมัยแต่ก่อนเขาก็ชีวิตเป็นแบบนี้ครับขันมะเบงครับ ภาษาภาษาบ้านผมเอิ้นขันมะเบงครับ เออกระทงว่ะ กระทง ขันมะเบงเย็บแล้วก็ไปถวายพระเพิ่นครับพระเพิ่นก็สิเอาขึ้นไปอันบูชา ครับ พระรัตนตรัย ต่อไปครับนี่ พระเพิ่นก็จะมา สันเข้าอยู่ตรงนี้ครับผมครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าผาครับ หน้าผาไปเลยอันนี้คือมันเป็นโซนของถ้ำผาแอกอยู่ครับอันนี้เป็นโซนของถ้ำผาแอกครับ โอเคครับผมสิพาไป อันนี้ ถ้ำพระครับอืม อันนี้คือ วิวลงไปข้างล่างครับอันนี้อันนี้คือบ้านกกตูมครับที่วิวไปไกลๆคือบ้านกกตูมครับ มองไป อ่า ที่เห็นไกลๆครับ ครับกล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อันนี้คือบ้านกกตูมครับ มองไปเห็นไกลๆครับ โอเคครับผม ผมสิพาไป ถ้ำพระครับวันนี้ผมมาผู้เดียวครับมาผู้เดียว พอดีขออนุญาตแม่บ้านนะครับ ว่าแม่บ้านเอ้ยผมขอโป่งในเด้อมื้อนี้เด้อว่าที่จริงผมโป่งหลายมื้อโป่งคู่มื้อเลย แม่บ้านเพิ่นก็อนุญาตไปว่า ไปใส่ไปโลดมัน โอเคครับ ครับ เลาะปูเลาะผาไป อันนี้ผมจะพาไปถ้ำพระนะครับ อันนี้ก็แนมไปกับผู้หลวงครับเอาไปอันเก่าอะครับ ที่เก่า ที่จริงถ้ามันบ่ฮกกับผมสิ เฮ็ดคลิป พาไปเบิ่งพาไปเบิ่งภูเหล็กไฟครับอืม แต่ว่าถ้าไผสิย้อนไปเบิ่งก็ได้ตอนที่ซอยกัน หาน้องชมพู่ เมื่อวันที่สิบสี่บ่ อ่าสิบสอง สิบสี่รู้สึกว่าผมสิ ไลฟ์สดอยู่ใน Facebook อยู่ครับถ้าไผสิเข้าไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งได้ครับอยู่ในที่วัดเหล่าสุวรรณครับ อยู่ใน Facebook ครับ มือที่ซอย กัน ระดมกัน ระดมซอยกันหา น้องชมพู่ครับ คือเลาะ เลาะเลียบหน้าผามาเรื่อยๆครับ สมัยแต่ก่อนเนี่ยพระเพิ่นสิธุดงค์มาหาแบบวิเวกปฏิบัติแม้ได้อาจารย์มั่นอาจารย์ฟันเพิ่นก็มาหมดครับแถวนี้คือประวัติแต่ละองค์ คือ พอไปอ่านประวัติเพิ่น เพิ่นละเคยผ่านแต่ละบ้านอย่างบ้าน กกอกบ้านกวนบุญจังซี่เพราะเป็นบ้านติดต่อกันบ้านกกตูม เอ่อบ้านครัวสูงนี่ครับ เพิ่นก็สิผ่าน มาทั้งหมด เออ อันนี้กล้วย กล้วยอย่างน้อคือบ่ คือบ่มีหน่วยแล้วนะอันนี้กล้วยมือลิงบ่นะเออสิว่าเล็บมือนางมันคือน้อยโพด แล้วกล้วยหยังมัน มันน้อย ต่อยังมาต่อ ต่อหยังคือตัวใหญ่แท้ล่ะครับป๊า เป็นตาย้านแท้ใส่แม่นึงเด้อโว้ยครับ บ่แม่นนอน ส้มเป็นเดือนพุ่นบ่ ครับ สวัสดีครับ โอ้พวกปีกล้วยแสดงว่าบ่มีไผมาเบิ่งมาหยังเลยปีกล้วยก็ยาวๆครับ บ่มีไผตัดไผหยัง ไม้ไผ่ภาษาบ้านผมก็เอิ้นไม้โกะครับนี่ ไม้โกะ เอาไว้ไปจักตอกจักหยังอ่างามครับมันขึ้นธรรมชาติ ครับ สิฮอดจักเสือบ่ ถ้ำพระ ได้ครับ ถ้ำพระครับ คือแยก ครับ เออ อันนี้เป็นน้ำนะครับ น้ำในยอดตลอดนะครับ อันนี้น้ำ ถ้ำผา อันนี้ก็ถ้ำ ครับ อืม อันนี้น้ำนี่สิหยดทั้งปีเลยครับเนี่ย น้ำย้อยแถวนี้ มันก็จะหยดตลอดปีเลยครับ อืม อืม อันนี้คือถ้ำพระนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้ ถ้าผู้ใดขึ้นมาถ้ำผาแอกก็ให้แวะมาถ้ำพระนำเด้อครับเด้อ มากราบมาคือให้เห็นให้หมดนะครับมันก็บ่ได้ไกลกันครับย่างมาแค่นี้ก็ สิถึงแล้วครับ อืม มองพระเพิ่น พัก ผ่อนครับ เพิ่นสิหาเก็บก้อนหินมาวางเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น วางไว้เวลาเอาไว้เอ็ดมองเดินจงกรม อย่างครับ นี่ครับ นี่คือ ถ้ำพระครับนี่ เพิ่นก็ ละมาปฏิบัติธรรม มาเดินจงกรม ครับ อืม นี่ครับ อันนี้ก็คือมองเพิ่นเดินจงกรมครับเพราะแถวนี้บ่มีไฟฟ้าครับเพิ่นสิจุดเทียนไว้ถ้าเดินจงกรมครับแต่ละคืนเพิ่นก็สิปฏิบัติ พระธรรมครับ น้ำนี่ก็คือเสียงน้ำครับเพิ่นสิหยดอยู่หมดปีครับน้ำคือสิย้อยมาตลอดเลยครับ อ่า อืม เพิ่นก็สิเอาสังกะสีห้องไว้น้ำหยดมาแล้วก็น้ำนี่ก็สิไหลลงไปใส่หมู่บ้านหมดแล้วครับเออเพิ่นเพิ่นก็สิ เอาสังกะสีมาห้องแล้วก็น้ำก็สิหยดมาไปกองใส่ถังใส่หยังลงไปกองแล้วก็ไปฮอดหมู่บ้านเพิ่นก็สิกองอีกรอบนึงครับเอ่อในหมู่บ้านก่อนที่สิไอ้ ต่อก๊อกไปหาชาวบ้านนะครับ ครับผม อันนี้คือถ้ำพระนะครับเอ่อถ้ำนี้ก็โอเคครับคือเพิ่นส่วนหลายเพิ่นก็มาพระเพิ่นก็มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ครับเอ่อมา นั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมครับอันนี้คือ ถ้ำพระของ ไอ้แยกออกมาจากไอ้ ถ้ำพระแอกอีกครับมันก็อันเดียวกันแหละครับคือมันเรียกถ้ำพระครับ อืม ครับ สมัยแต่ก่อนเพิ่นก็เอาดินมาปั้นเป็นรูปพระพุทธรูปครับเออครับเพื่อที่สิมาไว้เป็นที่สักการะบูชาครับ นี่เป็นถ้ำพระนะครับเออ ตอนเพิ่นก็จะมาบูชา อยู่นี่ครับ อ่าเป็นกุฏิเพิ่นอ่าเอาไว้แบบ อันนี้ครับ ไว้จำวัดครับ เป็นกุฏิเพิ่นที่อยู่ครับ ถ้ำพระเยอะๆครับ น้ำน้ำพวกนี้สิไหลตลอดนะครับน้ำน้ำอะไรครับ ถ้ำพระใหญ่ครับนี่คือถ้ำพระ ครับ อืม อืม ครับ อันนี้ก็โอเค โอเค ครับ นี่ก็ไว้เพิ่น ปฏิบัติธรรมเพราะว่า อืม ครับ โอเค เป็นไปครับ โอเคครับ ขอจบแค่นี้นะครับเด้อโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสิเฮ็ดคลิปแบบวิถีชีวิตของบ้านกกอก เพิ่นเป็นประเพณีแล้วก็บ้านใกล้เคียงก็คือบ้านกนบุญบ้านกนบุญก็น่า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 ศึกษา น่า ติดตามเบิ่งว่าโอเคเอกลักษณ์บ้านเขาก็เป็นเป็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอ่า ถ้าที่ผมเจอมาก็โอเคมันมันก็เป็นแม้แต่ หลักการเว้า ภาษาเอ่อกับเป็นภาษากะเลิงครับนอกจาก อย่างบ้านผมบ้านกกอกกกตูมขัวสูงสิเป็นภาษาผู้ไทยครับกับบ้านมงนาวบ้านมงนาวนี่ก็สิขึ้นมาทางบ้านไอ้ ขึ้นมาทางอำเภอนาแกทาง ทางบ้านอย่างกับบ้านเล่าบ้านเอ บ้านยังค่ำบ้านดงควาง ขึ้นมาครับ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิคลิปต่อไปผมสิเล่าประวัติของบ้านกกอกว่า มากันจังใดอ่าตั้งหมู่บ้านเป็นแบบใด ครับอพยพมาจากไสครับ แต่ของผมเนี่ยผมพอรู้อยู่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ